ครับสวัสดีเอฟซีเบิร์ตสกุลสกุนเนาะ <c oughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองบาวเบคือเก่าเนะาะว่าวันนี้บาวเบก็ได้ซื้อปลานินนลพี่น้องะโลนึงสิมาก้อยพี่น้องเอ้ยก้อยกินสู่ครอบครัวเนาะกินแรงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮ็ดเวียกมาไม่เมื่อยก็อยากกินอาหารแซ่บๆแน,น่พี่น้องเอ้ยมีแต่ไปเบิง่งไปสม้มแล้วก็ไปติดตามน้ำกันเลยเนาะว่าก <c oughs> ิ้วกร่อยปลานิลพี่น้อง กาเห็ดเบียดมาไม่เมื่อยกอยปลปนิมกินก่นเ้ยนีต่บวกเขาเซ็ปเซ็ปกันเลย เข่าหงษจำครับซื้อมาหน,นึ่งกิโลน่อเพี่นะ ก็อสรอยเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องอยังแต่สิปรุงเครื่องหอมอันนี้ก็สิปเป็นต้มปลานี่พี่น้องว้าเสร็จกันเลยนี่พี่น้องปลาลงน้าลาลงน้าใส่แล้วก็บีบเลาวสีบีบใส่ก้อยพี่น้องเลย ขาบีบบังนาใส่นี่ให้มันแค้นเขาบอกบีบใส่แบบบีบแล้วก็ปุ้งเลยนี่มันบกแค้นปันไดมันบกแน่นปันไดสีนพี่น้องเ้ยบ<น>่ละขัวเขาขวกับมักเพ็ดพี่น้อง เป็นตัวแซ่บขนาะกำลังตำข้าวคั่วเนาะหลังจากตำข้าวคั่วแล้วก็สตามักเพ็ดมุนแลวพี่น้องสตัมักเพ็ดกำลังมุนแลยพี่น้องเอ้ย ກໍາລັງເຮົາຕົ້ມນັງຟດພນກລສปลาນນີ້ກດລນາปลาລລ້ພນ เพินตาแซ่บขนาดพี่น้อยน้ำซุปงนี้ก็ได้มาพี่น้องเริ่มปรุงรุงก่อยแล้วเนาะนี่ก็ใส่กระขัวก่อน

คดบันีึนเลยใส่เครื่องอมอืมลืมใส่เครื่องหอมใส่ใส่เครื่องหอมก่อนใส่คื่องหอมก่นอกน ยังกระโบมีพ okay. ี่น้องคนนะพี่น้อย คนมันเข้ากันกันสี่มงกันอัดก่อน <c oughs> สุดแล้วก็ไทยปาก่อนต่อน สุดยอดเลยแซ่บใส่กรงหอมใส่ต้มคนพี่น้องเลยต้มหอมกับไก่สุกแล้วเนาะ

ฮะลา,ล,าลายก็อน,นเดียวมีอสำเนียงริอิมเลยมีนะยังไงม,มากินน้วกันกินลดลงเอ้ถ่ายคลิปนะคนข้นำอยากกินนะ่อืถ่ายคลิปใหม่ हम्म ना कुत्ते रोज เรคำนวณด้วมเขือบ uh. um. ่มีบรรพั

อนุญาตใช้มือได้จรองตอนเป็นกระดูกนะ

จนๆๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบาบีนี่เด้อขอให้ FC ของบาเปืือกกดติดตามช่องบาบีนีเนาะ

แอบไปเนาะอ้ิ่มเลยลองดูเติมบดเลยกันเนาะมาเัิมนมอีกน้ำเบิ้ดหนักไปะดูกปเนาะเดี๋ยวไนสองสามตอนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงอยู่นี้เนาะไว้พบพอกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน